ยาปฏิชีวนะเหมือนระเบิดที่ลงไปปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจุลินทรีย์ที่ดีหรือจุลินทรีย์ที่แย่มันตายไปทั้งหมด คนไข้ที่รักษาสิวเนี่ยจะต้องมีการได้ยาปฏิชีวนะลดการอักเสบก็จริง แต่ยาปฏิชีวนะจะไปฆ่าตัวจุลินทรีย์ เกิดการเสียสมดุลที่ลำไส้ ในปัจจุบันชีวิตของคนเรามักจะมีปัจจัยตัวกวนเยอะ เช่นความเครียด อาหารการกินที่ไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือจะมีการสร้างพวกสารก่อการอักเสบ ไอ้เจ้าสารอักเสบต่างๆ มันก็ทะลุไปตามเส้นเลือด แล้วมันก็จะไปอยู่ตามระบบต่างๆในร่างกาย แล้วทำให้เกิดการอักเสบรวมถึงที่ผิวหนังด้วย ดังนั้นจึงจะเห็นว่าเวลาที่รักษาผิวเนี่ยไม่หายสักที แล้วก็เป็นซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าเราไปมัวแต่รักษาตรงที่ผิว แต่เราลืมไปว่าจริงๆมันมีความเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆด้วยการเสียสมดุลที่ลำไส้เลยเชื่อมโยงกับการเกิดผื่นผิวหนังเรื้อรัง ดังนั้นเวลาคนไข้รักษาสิวที่ต้องได้รับยาปฏิชีวนะนานๆ หมอมักจะพิจารณาให้โปรไบโอติกส์ร่วมด้วย เพื่อเสริมสร้างตัวจุลินทรีย์ที่ดีให้กับคนไข้
ติดตามความรู้จาก Expert Talk กด subscribe ได้เลยนะคะ